ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เจอเจอกับช่างบอยอีกแล้ว วันนี้ช่างบอยก็จะมาซ่อมบอร์ดแอร์นะครับ เป็นของ tcl นะครับ tcl นี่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 ครับตัวนี้ tcl นี่น่าจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ นี่ของ tcl อาการเปิดไม่ติดนะครับ อันนี้ช่างบอย ลืมถ่ายตอนที่ว่าช่างบอยทำไม่เป็นไรเนาะแต่ช่างบอยถ่ายภาพนิ่งไว้แล้วล่ะเนี่ยบอร์ด control ตัวเนี้ยมันช็อต นี่ครับ แต่ตอนนี้ช่างบอยได้ทำหมดแล้ว นี่ครับทำหมดแล้ว ปลั๊กยัง เห็นไหมครับ นี่จะเห็นพวก ไอ ซี ตัวน้อยๆเห็นไหมครับที่ช่างบอยปลดออก นี่ครับ พวกนี้มันช็อต มันช็อตเพราะอะไรมันเกิดจากความชื้น เดี๋ยวช่างบอยจะขึ้นภาพแรกไว้ให้ดูนะครับ ที่ว่ามันช็อตเพราะอะไร มันกดไม่ได้นะครับ ไฟมันเข้าแต่ว่ามันกดไม่ได้ อันนี้ก็ได้ล้างบอร์ดให้ลูกค้าด้วย แล้วก็เปลี่ยน ไอ ซี ตัวน้อยๆนี่ครับ พวก ไอ ซี ตัวน้อยๆเปลี่ยนออกหมดเลย นี่ครับ มันเป็นสนิมเนาะ มันเป็นสนิมแล้วมันช็อตขาบางบางตัวขามันขาด นี่ครับ บางตัวขามันขาดออก นี่ครับ ก็เลยเปลี่ยนออกตัวน้อยๆนี่ครับ เนี่ยรอยช่างบอยบันกีไว้ เห็นไหมครับ นี่ทำไว้ นี่ เห็นไหมเดี๋ยวช่างบอยจะชี้ดูตะกั่วก็ได้อะ นี่ครับ นี่ครับ นี่จะเป็นตัวน้อยๆน้อยๆน้อยๆเห็นไหมครับเนี่ยเต็มเลย พวกเนี้ยช็อตหมดเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่เสีย ตัวนี้วัดแล้ว ตัวนี้วัดแล้วไม่เสีย ไม่ขาดไม่ยืด แต่พวกเนี้ยเนี่ยครับ มัน มันโดนน้ำครับ มันชื้น มันช็อตหมดเลยนะครับ เนี่ย ช่างบอยเลยเปลี่ยนออกหมดเลย เดี๋ยวช่างบอยจะขึ้นภาพไว้ให้ดูนะครับ ก็ตอนแรกปลดออกมาเป็นบอร์ดตัวนี้ ก็มาไล่จากบอร์ดนี้ลงมา ไล่เสร็จปุ๊บ อ้าว บอร์ดนี้ไม่เสีย แต่เปิดไม่ติด ก็เลยมา นี่ฝามันเป็นแบบนี้ เนี่ยมันอยู่สภาพแบบนี้นะ เนี่ย อยู่แบบนี้ แล้วก็เขามีอันนี้ปิดไว้แบบนี้ ช่างบอยเลยไม่เห็น นี่ครับ ปิดไว้แบบนี้ ช่างบอยเลยไม่เห็น เลยปลดออกมา มาดู โอ้โห เป็นสนิม เดี๋ยวช่างบอยจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จบแล้วนะครับ เรียบร้อย เป็นของ tcl กี่ btu ตัวเนี้ย ตัวนี้ เก้าพัน btu นะครับ เห็นไหม นี่ครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อช่างบอยมาได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ แปด เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า นะครับ หรือไม่ก็แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยเนี่ย ช่างบอยเปิดให้ดู อันนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ นี่ล้างบอร์ดให้เอี่ยมเลย นี่ครับ ล้างเอี่ยมโชว์ลายบอร์ด มาเดี๋ยวเปิดให้ดู เดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อน ปลั๊ก นี่ นี่ครับ เสียบปลั๊ก ตอนแรกเปิดไม่ได้นะครับ เปิดไม่ติด นี่ แล้วก็ชุดตุ่มพวกนี้ช่างบอยเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ อนาคตไปมันจะไม่ได้เสียอีก นี่ครับ เปลี่ยนหมดเลย ตุ่มพวกนี้ เปลี่ยนออกหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันชื้นแล้ว เดี๋ยวยังไงมันก็ต้องเสียอยู่แล้ว ก็เลยเปลี่ยนออกให้ลูกค้าหมดเลย ก็แอร์เย็นปกตินะครับ แอร์ลูกค้านี่ ก็เดี๋ยวรอประกอบ เนี่ยตัวนี้จะซีลศูนย์ ก็รับจบทุกอาการนะครับ บอร์ดเสีย บอร์ดไหม้ บอร์ดช็อต บอร์ดมีปัญหา หรืออะไรก็ตามที่ว่าช่างบอยทำได้ก็จะรับนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ นี่ตัวนี้ ปรับอุณหภูมิได้นะ นี่อันนี้ต่ำสุด สิบแปด นี่ครับ ปรับได้หมดแล้ว นี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เห็นไหมครับ โอเคครับ ปิดงานไปอีกหนึ่งงานนะครับ เรียบร้อย สนใจติดต่อช่างบอยมาได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ แปด เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า นะครับ หรือไม่ก็แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ